สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาปัตตานี โดยวันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับการจับปลาด้วยอวน ซึ่งจะมีลักษณะเป็นอย่างไรเราไปติดตามรับชมกันเลยครับ
อวนเป็นเครื่องมือประมงประเภทหนึ่งที่ชาวประมงใช้ในสภาพแวดล้อมทางน้ำเพื่อจับปลาและสัตว์น้ำอื่นๆ เป็นเครื่องมือประมงที่ใช้กันทั่วไปและมีประสิทธิภาพ อวนจับปลาโดยทั่วไปทำจากวัสดุที่แข็งแรงและทนทาน เช่น ไนลอน โพลีเอทิลีน หรือโพลีเอสเตอร์ วัสดุเหล่านี้ทนทานต่อน้ำ และสามารถทนต่อแรงของคลื่นและกระแสน้ำที่อยู่ในสภาพแวดล้อมทางน้ำ ประกอบด้วยน็อตและตาข่ายหลายจุดที่ใช้จับปลา ขนาดของตาข่ายกำหนดขนาดของปลาที่สามารถจับได้ โดยปกติจะมีตั้งแต่ปลาเหยื่อขนาดเล็กไปจนถึงปลาเกมขนาดใหญ่ อวนมักจะโยนลงไปในน้ำและปล่อยให้ลอยไปตามกระแสน้ำหรือหมุนไปด้านหลังของเรือ เมื่อวางอวนแล้วปลาจะว่ายเข้าไปในตาข่ายและติดพัน จากนั้นชาวประมงจะดึงอวนด้วยมือหรือเรือแล้วเอาปลาออก อวนจับปลาใช้ได้ในสภาพแวดล้อมการตกปลาที่หลากหลาย รวมถึงทะเลสาบ แม่น้ำ ปากแม่น้ำ และมหาสมุทรเปิด โดยทั่วไปจะใช้โดยชาวประมงพาณิชย์เพื่อจับปลาจำนวนมากเพื่อขาย เช่นเดียวกับชาวประมงเพื่อการพักผ่อนหย่อนใจสำหรับการตกปลา
นอกจากนี้ยังสามารถใช้อวนจับปลาได้อย่างยั่งยืนและรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม การทำประมงหลายแห่งทั่วโลกใช้อวนจับปลาในลักษณะที่ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมให้น้อยที่สุด เพื่อให้มั่นใจว่าปริมาณปลาจะไม่ถูกใช้ประโยชน์จนมากเกินไป และระบบนิเวศไม่เสียหาย ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาปัตตานีจะมีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอะไรโปรดติดตามในตอนต่อไป วันนี้กับผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ